พี่เตต้าทำอะไรอ่ะ
เตตัสนี่มีแผนร้ายแน่ๆเลย
อ๋อ คิดออกแล้วว่าเตตัสจะทำอะไร คิดว่าพวกเราจะรู้ไม่ทันเหรอ ทุกคนขนมไข่เต่าเจ้าดังมาแล้วนะ เมซินมาหาแม่ตรงนี้หน่อย ได้เลยค่ะ อย่าเพิ่งกินนะ ห้ามแอบกินหน่อยพี่มา ไปเร็วสิ
อะไรแวบๆ
โอ้ยร้อนจังเลย เตตัส
จับไว้ดีๆนะ
พร้อม เฮ้ยสองคนนั้นมาแอบเล่นอะไรกันตรงนี้เนี่ย
ยา เรียบร้อยทำไมมันง่ายขนาดนี้เนี่ย
โอ้ซีนทำได้ยังไงเนี่ย ซีนบอกเคล็ดลับมาหน่อยสิไม่อยากแข็งแรงแบบซีนบ้างอะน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 ะ
ไม่ยากหรอก นี่ไง ยาเพิ่มพลัง
อ๋อ งั้นไม่ขอลองบ้างสิ
ไม่ได้หรอก ของแบบนี้ใครเขาให้ฟรีกัน ถ้าอยากได้นะก็เอาเงินมาแลกสิ
อืมแล้วเราจะเชื่อได้ยังไงเดี๋ยวว่ามันจะได้ผลน่ะ
ได้สิ คอยดูนะ จับตาดูดีๆนะเมย์ยาเพิ่มความแข็งแรงเนี่ยมันใช้ได้ทั้งตัวเลยแหละ
โห เปลือกหอยแข็งๆก็ยังกัดได้เหรอ งั้นโอเคเลย ซื้อ
พี่เมย์นี่หลอกง่ายจริงๆนะครับ
นั่นสิ ได้ซื้อขนม แถมยังมีเงินเหลืออีกอ่ะ อืม อร่อย
พร้อมหรือยัง
สุกัสพร้อมค่ะ
มา เฮ้ย โอ๊ยเจ็บโอ๊ยโอ๊ยเป็นแผลไหมเนี่ยทำไมหินไม่แตกเลยล่ะ โห นี่มันวุ้นเปลือกหอยนี่ โดนซีนกับเตตัดหลอก เจ็บมือฟรีเลยเรา
เฮ้ย ตกได้ไงเนี่ย
เฮ้ย เดี๋ยวก่อน
ทำไมหรอ
เอามานี่ทำอย่างนั้นไม่ได้หรอก ดูนี่ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยทำไมเป็นแบบนี้เนี่ย
โถ่เอ้ยนึกว่าจะเก่ง
ปิดปิดปิดโอ้ยเปื้อนหมดเลย
ทำแบบนั้นอะไม่ได้หรอก ดูนี่นะขยาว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  คอยดูนะ
ทำไม่ได้หรอก
เดี๋ยวเหมือนเดิม
เฮ้ย
เรียบร้อย นี่เป็นยังไง
โอ้ยสุดยอดไปเลย เจ๋งอ่ะ
ว้าวเก่งมากเลยเตตัส ง่ายๆทำไมลดไม่ลง แน่นมากเลยเตตัสเก่งมาก นี่จ้ะของขวัญสำหรับคนเก่งของแม่
อืม
จับลูกบอลแบบนี้สุกัสเล็งให้มันตรงตะกร้านะ เย้สุกัสทำได้แล้วสุกัสโยนให้ขวดมันหมุนอย่างนี้นะ
แม่ตากผ้าเสร็จหรือยังลูก
ตากได้ไงคะแม่ ฝนตกหนักขนาดเนี้ย
ฝนตกหนักจริงๆด้วย
ข้ออ้าง
เอ้าซีนไม่ช่วยแล้วยังมาว่าคนอื่นอีก
ฝนตกก็ทำให้ฝนมันหยุดสิ จะไปยากอะไร
ทำได้เหรอ มันทำได้ด้วยเหรอคะแม่
ได้สิเม โบราณเขาบอกว่าฝนตกให้ปักตะไคร้กลับหัว เดี๋ยวฝนจะหยุดตกเอง
ตะไคร้พร้อมแล้ว เดี๋ยวผมจัดการให้เองครับแม่
ไม่ได้นะซิน เขาต้องให้ผู้หญิงปัก
ได้เหมือนกันนั่นแหละแม่ คอยดูให้ดีนะ
มันจะหยุดฝนได้จริงๆเหรอ
อย่าดูถูกความเชื่อโบราณนะเม
เฮ้ย ฝนหยุดตกแล้วจริงๆด้วย
เห็นไหมแม่บอกแล้ว
เฮ้ยซีน
ซีนลูกแม่เอ้ย
แม่ทำไมเป็นอย่างนี้ล่ะคะเนี่ย
ก็แม่บอกแล้วต้องให้ผู้หญิงเป็นคนปาไปเร็วรีบพาซีนเข้าบ้านก่อนเดี๋ยวฟ้าผ่าลงมาอีก
สุกัสพี่ขอเล่นได้สิ
ได้สิพี่เดดา
นี่แน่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 
พี่เดดาทำของหนูทำไม
ก็พี่ชอบเล่นแบบนี้อ่ะ ไปดีกว่า
พี่เตตัสใจร้ายจัง
มาแต่ตัดพี่ช่วยวาด
พี่ซีนจ้า พี่ซีน
เป็นไง สวยแล้วสิ
เป็นอะไรเหรอเตตัส
พี่ซีนแกล้งผมครับ
แล้วหนูชอบให้พี่ซีนแกล้งไหมล่ะ
ไม่มีใครชอบหรอกครับแม่
แล้วเมื่อเช้าที่แม่เห็นเตตัสแกล้งสุกัสล่ะ
นี่แน่นี่แน่นี่แน่ ฮ่าฮ่าฮ่าไปดีกว่า
เตตัสนี่นิสัยไม่ดีเลยนะครับแม่
ทีนี้หนูเข้าใจความรู้สึกน้องที่ถูกแกล้งหรือยัง
เข้าใจแล้วครับพี่ขอโทษนะสุกัส เอ้าตาสุกัสแล้ว
เป็นพี่น้องอะต้องรักกัน ไม่รังแกกันแบบนี้ถูกต้องแล้ว เตตัสทำอย่างนี้กับน้องได้ยังไง
ไม่ได้ไม่ได้ สุกัสไปเล่นข้างนอกกัน
อืม
สุกัสไปอยู่ตรงนี้ก่อน เย้หายไปแล้วแม่ครับทำไมอยู่
เตตัสแม่กำลังล้างจานอยู่ไปไกล
ได้ ทีนี้ก็เหลือเราคนเดียวแล้วมีความสุขจังเลยโอ้สนุกจังเลยสนุกจังเลยจะกินขนมเพิ่มเลยก็ได้
อ่ะนี่เตตัส
ข อบคุณครับแม่ มาสุกัสตามสุกัสแล้ว คิดถึงแม่กับน้องจังเลย
เตตัส
แม่ แม่กลับมาแล้ว
แม่รักหนูนะเตตัส
ผมขอโทษครับ
เฮ้ยอะไร ฉันไม่มีของให้กินหรอกนะ ไปเลยไปเลยไปไกลๆ เฮ้ย ไอหมาขโมย เอาของฉันขึ้นมานะ เฮ้ย หยุด แกไม่รอดแน่ เฮ้ย เฮ้ย หนีอีกแล้ว เฮ้ย เฮ้ย
ขอบคุณที่ช่วยหนูนะคะ
เฮ้ย ผู้ชายคนนั้นกำลังทำอะไรอ่ะ เอาไงดี ถ่ายคลิปก่อนแล้วกัน เฮ้ย รีบโทรแจ้งตำรวจก่อนดีกว่า ฮัลโหลค่ะ คุณตำรวจ มีโจรกำลังจะขโมยรถค่ะ กล้าขโมยกันแบบนี้เลยเหรอเนี่ย
ซูกัสเป็นไงบ้างลูก แม่ขอโทษนะแม่รีบ
ต่อไปก็ระวังหน่อยนะครับ
ค่ะ ต่อไปฉันจะระวังให้มากกว่านี้
สุกัสแม่ขอโทษนะลูก
ที่แท้เขาก็มาช่วยเด็กที่ติดอยู่ในรถเหรอเนี่ย
พริกก็มีแล้ว
กระเทียมก็มีแล้ว
แต่ยังไม่มีใครให้หอมเลยอ่ะ